ศัตรูคนสุดท้าย
ยังมีชีวิตอยู่สินะบัตโตไซ ชายผู้มีแผลเป็นที่แก้มข้างซ้าย
คนที่รู้ความลับของแผลเป็น
นี่เป็นการท้าทายอำนาจของตำรวจ
ใครกันมาทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้
ไม่น่าจะเป็นไปได้
ก็เป็นไปแล้วนี่ไง
ข้าน้อยจะเล่าทุกอย่างให้ท่านฟังเองขอรับ คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทุกอย่างก็คือยูกิชิโร่เอนิชิ ผู้เป็นน้องชายของฮิวระโทโมเอะ ภรรยาเก่าของข้าน้อยที่เสียไปแล้วขอรับ
เอ๊ะ ฉันไม่เคยเห็นเคนชินดูทรมานขนาดนี้มาก่อน
บทสรุปสุดท้าย
เอาละ ได้เวลาล้างแค้นแล้ว
เฮ้ย ฮ่าอย่าได้ลากคนอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
เจ็บปวดเข้าไป ทรมานเข้าไป ข้าเกลียดชังทุกอย่างที่เป็นเจ้า และประเทศนี้ที่เจ้าสร้างขึ้น เคนชินไปเลย
อนาคตที่ได้เริ่มขึ้น ด้วยกันกับพวกพ้อง
ต่อให้ต้องฆ่าเคนชินหรือฉันก็ไม่ทำให้คุณโทโมเอะฟื้นกลับมา
อย่าแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวสิ
นี่มันเป็นงานของฉัน
ท่านพี่ ในที่สุดเวลานี้ก็มาถึง
เฮ้ยเฮ้ย
ลุกสิบัตโตไซ
ข้าน้อยจะเป็นคนหยุดเจ้าเองเฮ้ย
เคนชินซามูไรพเนจร ปัจฉิมบท เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์